ไก่หมุนห้าลาวตัวละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ เจ้านี้อร่อย ไก่หมุนห้าลาวนะครับ เจ้าอร่อยเลย นะ กำลังฉ่ำๆเลยฮะ ขายตัวละร้อยเจ็ดสิบบาทนะอยู่ที่ ถนนเดชอุดม หนองไผ่ล้อมโคราชนี่ เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย ร้านเปิดกี่โมงครับ ร้านเปิดกี่โมง
แปดโมง
แปดโมงเช้า
แปดโมงได้ขายเลย
อ่าแปดโมงได้กินเลยนะ อ่า นะครับ ใครจะมาชิมนะฮะ เจ้านี้อร่อยมากนะครับไก่ย่างห้าลาว มีน้ำจิ้มแบบแปลกๆ อร่อยอร่อยนะ มาได้เลยนะครับ ไก่ย่างห้าลาว
เลือกมีเผื่อชอบหนัง
อ่า มีให้เลือกด้วยนะ เผื่อชอบหนังแบบไหนแกก็หั่นออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ไก่ย่างห้าลาวพร้อมกินเลยนะครับร้อยเจ็ดสิบบาท